เราควรจะมีลูกเพื่อหวังให้ลูกเลี้ยงเราตอนแก่หรือเปล่าครับน้อง เหตุผลที่คุยเรื่องนี้เนี่ยเพราะน้องบีมครับ <laughs> เพราะว่าเราคุยเรื่องมรดกครับน้องมันทำให้พี่เนี่ยไปดูหนังเรื่องหลานม่าเลยครับเออต้องเล่าให้ฟังก่อนครับว่า <laughs> อยู่ๆก็คุยเรื่องมรดกอะไรไม่รู้ครับน้องเพราะพี่เนี่ยไม่ได้มีลูกมีเมียครับตอนนี้เนี่ยพี่อายุสี่สิบหกแล้วใช่ไหมครับเออคำถามคือว่าถ้าพี่ตายไปเนี่ยทรัพย์สินของพี่เนี่ยจะเป็นของใครครับเออปรากฏว่าพี่เขียนวินัยพินัยกรรมเอาไว้แล้วครับ <laughs> เออยกให้พี่สาวพี่ครับฉะนั้น <laughs> ถ้าใครคบพี่เพราะหวังสมบัติเนี่ยน้องจะไม่ได้ครับแล้วน้องบีมก็ถามขึ้นมา <laughs> พี่พี่รักใครที่สุดในห้องนี้ <laughs> น้องบีมไม่ได้ถามครับเออแต่เขาแสดงออก <laughs> เขาบอกว่าเอ้ยถ้าพี่ตายนะพี่จะยกช่องนี้ให้ใครครับเอออะไรคล้ายๆอย่างนั้นเออแล้วพี่ก็คิดถึงหนังเรื่องหลานม่าซึ่งถ้าน้องเนี่ยยังไม่ดูหนังเรื่องหลานม่าเนี่ยปิดไลฟ์นี้ไปเลยนะครับนี่คือการ spoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับน้องหนังเรื่องหลานม่าเป็นยังไงครับมันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับมีอาม่าแก่ๆครับเออก็เป็นเป็นครอบครัวคนจีนครับเหมือนพี่เลยครับอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอาม่าเนี่ยรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งครับน้องเออมะเร็งระยะสุดท้ายครับที่ลำไส้ปรากฏว่า <laughs> พอลูกหลานรู้ว่าอาม่าจะเป็นมะเร็งเนี่ยเขาคิดอะไรกับอาม่าเออเขาเป็นเป็นห่วงอาม่าหรือเปล่าสมมติมีลูกสี่คนเนี่ยแล้วมีหลานสองสามคนเนี่ยน้องคิดว่าใครเดี๋ยวจะเป็นห่วงอาม่าเออจากใจจริงของเขาคนที่เป็นห่วงเนี่ยมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยหวังสมบัติจากอาม่านะครับว่าอาม่าจะยกบ้านให้เขาหรือเปล่าครับซึ่งไอ้หลานเวรเนี่ย <laughs> เออมันเป็นเด็กไม่ได้เรื่องครับน้องไม่ทำงานทำการนะครับวันๆ stream เกมแล้วก็ไม่มีคนดูครับ มันหลอกแม่มันว่ามันจะ drop เรียนครับเพื่อเป็นสตรีมเมอร์แล้วรวยครับ เออได้เงินเป็นแสนแล้วเอาเงินแสนเนี่ยมาให้แม่กินไปวันๆครับ แต่ความเป็นจริงพอมัน drop เรียนออกมาแล้วเนี่ยเออมันขอเงินแม่แดกครับน้อง <laughs> ไม่มีตังค์ใช้ครับน้อง เออแล้วทีนี้เนี่ยมันรู้ว่าอาม่าเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยมันก็หวังมรดกครับน้อง ทีนี้เนี่ยมีลูกพี่ลูกน้องของมันคนหนึ่งครับเป็นผู้หญิง <laughs> เออแต่ผู้หญิงคนนี้มีอะไรที่ต่างไปครับ เออพี่ลูกพี่ลูกน้องคนนี้เนี่ย มันไปดูแลอากงที่ป่วยติดเตียงครับใกล้ตายเหมือนกันครับน้องลูกพี่ลูกน้องคนนี้เนี่ยจบพยาบาลมาครับเออเลยมีทักษะในการเช็ดตัวคนแก่ครับเออเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวครับ คนแก่ติดเตียงครับ เออทีนี้เนี่ยคนที่ให้เวลากะเอออากงคนนี้เนี่ย <laughs> เออมากที่สุดเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้ครับน้อง ในขณะที่ลูกหลานเนี่ยเออลูกแท้ๆเนี่ยไม่ค่อยมาเยี่ยมครับ มาเยี่ยมแค่อาทิตย์ละครั้งครับในขณะที่หลานสาวคนนี้ เออเช็ดตัวอากงเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้อากงทุกวันเลยครับน้อง เออพลิกตัวคนแก่อย่างงี้ครับ เออหรือทีวีเสียก็เรียกหลาน คนอื่นมาซ่อมครับเออสุดท้ายอากงคนนี้ตาย <laughs> แล้วไอ้ หลานผู้หญิงคนนี้ได้มรดกไปครับน้องหมายความว่าอากงเนี่ยไม่ได้ยกทรัพย์สมบัติเนี่ยให้ลูกแท้ๆของตัวเองนะครับ แต่แม่งเสือกยกมรดกให้หลานสาวคนนี้ครับ ที่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ตัวเองบนเตียงคนป่วยก่อนตายครับน้องเออแล้วทีนี้เนี่ยพองานเผาศพอากง <laughs> ไอ้ไอ้หลานผู้ชายเด็กเปรตคนนี้เนี่ยมันก็ไปถามเคล็ดลับครับ เออจากลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงคนนี้ครับ ว่าทำไมอากงเนี่ยจึงยกมรดกให้มันครับ เออมันมีวิธีเลียอากงยังไงครับมันเพราะมันอยากได้สมบัติจากอาม่าครับ เออที่เป็นมะเร็งแล้วกำลังจะตายเหมือนอากงของลูกพี่ลูกน้องก็ดีครับน้อง เออปรากฏว่า <laughs> อีลูกพี่ลูกน้องคนนี้แม่งเออแชร์เทคนิคครับ ทำยังไงให้คนแก่เนี่ยอยากจะยกสมบัติให้ครับน้อง <laughs> เออแล้วไอ้เวรเด็กพระเอกเนี่ยที่เป็นหลานมาเนี่ย มันก็ลองทำตามครับ เออทั้งที่มันไม่เต็มใจครับน้องเออมันก็ย้ายไปนอนบ้านอาม่าครับ เออไปช่วยอาม่าขายโจ๊กครับตื่นตีห้าอย่างงี้ครับ เออช่วยดูแลครับเวลาป่วยเออพาอาม่าไปทำคีโมครับ เออเพราะเป็นคนเป็นมะเร็งเนี่ยต้องไปทำคีโมนะครับ สองสามครั้งครับปรากฏว่าไอ้หลานเปรตเนี่ยมันก็ดูแลไปเรื่อยๆครับจากเดิมที่มันหวังแต่สมบัติเนี่ยมันเกิดความผูกพันขึ้นมาครับรู้สึกว่าอยากจะดูแลอาม่า <laughs> ระหว่างทางในลูกชายเนี่ยก็มีลูกชายของอาม่าที่ไม่ได้เรื่องครับแต่ว่าติดหนี้แล้วมาขอเงินอาม่าใช้ครับขโมยเงินครับหรือลูกชายคนโตที่จะเป็นดูแลอาม่าดีครับชวนอาม่าเนี่ยไปนอนที่บ้านครับสุดท้ายหวังสมบัติ <laughs> แล้วไปไปมาๆเนี่ยมันก็จะมีหักมุมตอนจบครับน้องต้องไปดูเองครับน้องสุดท้ายอาม่าตายครับแต่พี่ไม่บอกว่าอาม่าเนี่ยยกสมบัติให้ใครครับ <laughs> มีลูกเชี่ยๆคนหนึ่งครับที่ไปติดหนี้ไม่ได้เรื่องเป็นขี้เมาครับน้องเออมีหนี้เป็นล้านครับแต่ลูกคนที่สองเป็นลูกชายคนโตครับเออที่ดูแลดีครับเปย์เงินให้ทุกอย่างครับส่วนอีกคนนี่ก็เป็นไอ้หลานเวรนี่แหละครับน้อง <laughs> ที่เป็นนอนบ้านอาม่าแล้วหวังสมบัติช่วยอาม่าขายโจ๊กครับน้องน้องต้องดูเอาเองครับเออทีนี้มาเข้าเรื่องครับเราเนี่ยควรจะมีลูกเนี่ยเพื่อความสุขของเราเออหรือว่าความมั่นคงของตัวเราเองในบั้นปลายกันแน่ ถ้าเราเลี้ยงลูกคนหนึ่งโตขึ้นมาเนี่ยเหมือนหลานม่าเนี่ย <laughs> เออหรือลูกชายคนโตเนี่ยแล้วเขาเสือกไม่มาเลี้ยงเราตอนเป็นมะเร็งใกล้ตายเนี่ยเราจะเสียใจหรือเปล่าครับ เอออันนี้เป็นโจทย์ที่น้องควรจะคิดนะครับก่อนที่น้องจะตัดสินใจมีลูกสักคนน่ะเราจะพิสูจน์ได้ไงครับว่าลูกหรือหลานคนนี้เนี่ยรักเราจริงครับไม่ได้รักเราจากสมบัติที่เรามีครับน้องเออทีนี้เนี่ยมาดู mindset ของคนที่จะมีลูกเพื่อหวังให้ลูกเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองคนยามแก่กันส่วนใหญ่เป็นพวกเบบี้บูมครับหรือคนอายุหกสิบขึ้นไปที่เขาถูกสอนมาจากพ่อเขาอีกทีครับว่า ลูกเนี่ยคือหลักประกันชีวิตครับเออถ้ามึงติดเตียงเนี่ยใครจะดูแลมึงตอนอายุหกสิบหรือแปดสิบครับเออถ้ามึงเป็นโรคร้ายเนี่ยใครจะดูแลมึงถ้าไม่มีลูกครับเออเขาจะคิดอย่างนี้ครับแล้วก็หลักระบบบำนาญที่มั่นคงของประเทศไทยเนี่ยคือหน่วยงานราชการครับคือการเป็นข้าราชการเพราะข้าราชการเนี่ยเบิกครอบครัวเป็นมะเร็งเนี่ยเบิกได้ไม่จำกัดนะครับเออคีโมเป็นแสนเป็นล้านเบิกได้หมดเลยครับฉะนั้น mindset ของคนไทยที่เป็น baby boom เนี่ย <laughs> ก็เลยอยากให้ลูกเนี่ยเออทำงานเป็นข้าราชการครับเวลาตัวเองแก่จะตายเนี่ยจะได้เบิกเงินได้ไม่จำกัดครับน้องคำถามคือว่าคนแก่พวกนี้รักตัวเองเนี่ยหรือว่ารักลูกหลานมากกว่ากันครับเออซึ่งคนแก่พวกนี้เนี่ยหรือคนอายุหกสิบขึ้นไปจำนวนมากเนี่ยเขาไม่มี mindset ที่คิดว่าเขาเนี่ยจะแก่แบบพึ่งตัวเองได้ครับแล้วถ้าเราลงทุนทั้งชีวิตให้ลูกเนี่ยแต่ลูกเนี่ยอยากจะมีชีวิตของตัวเองเนี่ย เออเราจะโกรธเขาหรือเปล่าครับเช่นเราอยากอยากจะให้ลูกเนี่ยรับข้าราชการครูเนี่ยเออเหมือนแม่น้องบีมเนี่ยแต่น้องเนี่ยไปทำงานหาแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เออที่แม่น้องไม่อยากให้ทำครับ เออแม่น้องโกรธน้องหรือเปล่าครับที่น้องไปทำอย่างนี้ครับน้องเออหรือว่าคนแก่คนนี้ควรจะวางแผนชีวิตตัวเองครับพึ่งพาตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับตั้งแต่ยังไม่แก่ครับน้องเออซึ่งคนเบบี้บูมจำนวนมากเนี่ยเขาไม่รู้ ไม่รู้จักเอ่อการสร้าง passive income ครับ ไม่รู้จักการลงทุนเพื่อวางแผนเกษียณครับน้องโดยเฉพาะตาสีตาสาในประเทศนี้ครับเอ่อการซื้อประกันระยะยาวคืออะไรครับประกันแบบมีบำนาญครับประกันสุขภาพเออประกันชีวิตแบบออมทรัพย์คืออะไรครับหรือการแก่ไปแบบคุณภาพคืออะไรครับเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับเขาหวังแต่จะให้ลูกหลานเนี่ยเป็นข้าราชการแล้วก็จ่ายเงินรักษาเขาตอนเขาจะตายครับน้อง โยนภาระของตัวเองทุกอย่างให้ลูกหลานครับน้องสมมุติถ้าน้องเนี่ยคิดแบบนี้เนี่ยแล้วน้องมีลูกเพื่อหวังจะให้ลูกเลี้ยงตัวเองใช่ไหม แล้วน้องรู้ได้ไงว่าลูกคนนี้เนี่ย เออจะเลี้ยงน้องตอนแก่ครับมาอาจจะทิ้งน้องเนี่ยไว้ที่บ้านพักคนชราก็ได้ครับน้องจะรู้ได้ไงครับน้องรู้ได้ไงว่ามันอยากเลี้ยงน้องครับอันนี้คำถามแรกครับหรือถ้ามันอยากไปทำงานที่ไม่ใช่ข้าราชการเนี่ยน้องยังจะรักลูกคนนี้อยู่หรือเปล่าครับเราเลี้ยงเขาเพื่อเป็นคนที่มีความสุขหรือเครื่องทดแทนความเหงาของเราครับน้องเออน้องต้องตอบคำถามนี้กับตัวเองให้ได้ก่อนมีลูกนะครับลูกเนี่ยไม่ใช่กระปุกออมสินของคนแก่นะครับน้องที่จะกดเงินเท่าไหร่ก็ได้อะแต่มันเป็นของขวัญของชีวิตของน้องครับที่น้องเนี่ยจะปล่อยให้เขาเติบโตไม่ใช่ผูกมัดเขานะครับเพื่อความเห็นแก่ตัวของตัวเองครับน้องเออเหมือนในหนังหลานม่าครับ <laughs> เออไปดูเองครับว่าอาม่าเดี๋ยวสุดท้ายยกมรดกให้ใครครับเออแล้วน้องล่ะครับคิดยังไงกับการมีลูกเพื่อมาดูแลตัวเองตอนแก่ครับเออคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ